โอเคกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ACETVX มันอยู่ใน Game ของ Resident Evil Village กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้มาอยู่ใน demo ตัวที่ 2 แล้วนะครับผมสำหรับ Game นี้นะครับ ซึ่งใน demo ตัวนี้นะครับอีธานจะเข้าไปในสำรวจในตัวปราสาทแล้วนะครับเนาะเพื่อไปตามหาลูกสาวของเขาที่ชื่อว่าโรสนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็เหมือนเดิมครับ ตอนนี้เรามีเวลาเล่นเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นนะครับเนาะในการเดินทัวร์ปราสาททั้งหมดนี้นะครับมาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะด้วยความรวดเร็วนะครับระดับมาตรฐานเท่าเดิมเนาะโอเค ลูกสาวของอีธานอาจอยู่ในปราสาท เขาเข้าไปในปราสาทที่ตั้งตระหง่านด้วยความหวังเดียวที่ได้พบลูก แต่สิ่งที่เขาพบกลับเป็นการต้อนรับที่ไม่น่ารื่นรมเอาเสียเลย ปราสาทดิมิเตสกูนะครับผม มา เรามาเริ่มเลยดีกว่า วันนี้อาจจะมีเสียงคลื่นนิดนึงนะครับผมเนาะขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ณ ตอนนี้คือที่บ้านผมฝนตกนะครับ ไม่ใช่อะไร โอเคมา ตอนนี้เข้ามาในตัวปราสาทเรียบร้อยแล้ว ผมได้ปรับภาพให้มันดูสว่างขึ้นเนาะหลังจากคราวที่แล้วก็คืออย่างมืดเลยนะครับ โอเคมา ตามหาโรสในปราสาทกัน เดินเข้าไปโอเค แก้วสีแดงฉาน Crimson Wine นะครับ โอเค กดสามเหลี่ยมเพื่อดูสมบัติ เหมือนเดิมเนาะ ก็มีการ จัด item มีการ craft ของนะครับแล้วก็มีการจัดการเรื่องของ key item แล้วก็สมบัตินะครับ ที่อันนี้เอาไปขายได้ โอเค ไหนดูซิ มันเขียนว่าอะไรสมบัติอย่างเร็วเลยนะ ตรวจสอบ Red Wine นะครับผมเนาะ Crimson Wine แก้วสีแดงฉาน แก้วไวน์ของดิมิเตสกูนะครับ สีแดงสดเหมือนเลือดเลย เขาบอกว่ามีค่าด้วย value นะฮะ อันนี้ ไป ของว่างไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ล่ะ ไม่มีเปิดเกะไม่ได้ มา มีมีดปืนพกเหมือนเดิมมีแค่10 นัดว่ะอันนี้ รวมในซองเป็น20 นัด เปิดเกะมา กรอนสะเดาะง่าย ต้องไปหา pick lock ว่ะอันนี้ ต้องไปหา pick lock โอเค ตรงนี้เปิดประตูได้นี่หว่า โอเค กด R3 เพื่อเป็นการทำการ นั่งยองนะฮะ เปิดประตูเข้ามา ไหนดูซิ โอเค อันนี้ต้องมุดลงไปนะครับ โอ้โห น้องหนู น้องหนู มาแล้วจ้า ที่นี่มันที่ไหน เศษเหล็กขึ้นสนิมนะครับ โอเค ไม่ต้องสอนแล้วเพราะว่า Village เล่นมาแล้วเนาะอันนี้ ปล่อยไปเลย อันนี้อะไรเอ่ย หยิบนะครับ เป็นแหวนดวงตาสีแดงกล่ำนะฮะ มา เข้าไปข้างในกัน โอเคกด L3 เพื่อวิ่งนะฮะ อันนี้ไม่ต้องรู้สึกรำคาญเพราะว่ามันสอนเผื่อกรณีใครยังไม่เคยเล่น Village ไง มาจู่ๆมาเจอ Castle ครั้งแรกงี้มันจะงงเป็นพิเศษ โอเคมา ปลดล็อกได้นะครับปลดล็อกมันแล้ว เอ้าเดี๋ยวกลับมาที่เดิมนี่หว่าอันนี้ อ๋อโอเค ไปทางเชื่อมไปเฉย เรามุดได้ ไอ้นี่มีของว่ะ มีดโจะเขาให้มาชิ้นส่วนคริสตัลนะครับ อารมณ์เหมือนภาค4เลยเอาไปขายได้นี้
Where have they taken Rose?
พวกนั้นเอาโรสไปไว้ไหนวะ What the โอ้ อันนี้น่าจะเป็น puzzle นะผมเนาะเอาไว้แก้ไขปริศนาได้ ไหนดูซิให้เราตรวจสอบ แหวนตา คุณใช้สิ่งนั้นที่นี่ไม่ได้ เอาแล้วไง ผมต้องไปหาอะไรมาแปะข้างบนแน่ๆเลยวะ น่าจะเอาหัวมั้งเอาหัวมาใส่นะครับ ตามลำดับ อย่างนี้ เอาหัวของ นางฟ้าทั้งหลายมาตั้งไว้ตรงนี้เนาะเทพธิดานะฮะ เทพธิดานางฟ้า ห้องนี้อ้าว หวัดดีครับ
Oh, we meet again.
เราพบกันอีกแล้วสินะ
Duke? Why are you here?
ยุค คุณมาที่นี่ได้ยังไง เนี่ย
Where there's coin to be made.
สถานที่ทำเงินน่ะนะ
And have you found your daughter?
<laughs> แล้ว นายเจอลูกสาวหรือยังล่ะ
No.
ไม่
If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chambers,
ถ้าเธออยู่ที่นี่จริง แล้วก็ ท่าน หญิงแห่งปราสาท คงจะเก็บตัว โรสตัวน้อย ในห้องส่วน ตัวล่ะนะ
would she not?
ว่าไหม
Dimitrescu?
ดิมิเทรสเห รอ
The very same.
ถ้าเป็นอย่างนั้น
Why don't you take a look?
ทำไมไม่ไปลองดูล่ะ
Maybe you'll get lucky.
อาจจะโชคดีก็ได้ นะ
And speaking of looking,
พูดถึงเรื่อง ดู
care to make a purchase?
อยากจะซื้ออะไรหน่อยไหมล่ะ เอาแน่นอนไปเปิดร้าน
Seeking something in particular?
ดูซิว่าเราอัปเกรดอะไรได้ โอ เค
I've procured some new items for you, Mr.
ฉันมีของใหม่ๆเลยนะ
Winters.
คุณวินเทอร์ส โอเคเสบียงเนาะเดี๋ยวขอดูของขวัญนิดนึงนะ เสบียงใช้จ่ายวัน นี้อายุยืนถึงวันหน้า
Do you have enough firepower? I can now offer an expanded weapon modification service.
อ๋อมีปรับแต่งปืนด้วยอันนี้ ช่างปืนสุดปังสำหรับตังคุณเอาว่า <laughs> กระเป๋าของดยุกนะครับทุกสิ่งมีราคา ไหนดูซิกระเป๋าตังอ๋อนี่คือขายได้นะฮะ งั้นถ้าขายเลยเพื่อเงิน 2,000 เล
Little and often fills the purse,
เก็บเล็กผสมน้อยอย่างที่เขาว่ากัน
as they say.
แก้วสีแดงฉานเราขายได้นี่หว่าใช่ไหม ใน demo ผมขายไปเรื่อยแล้วกัน เนาะอันนี้
Your coin.
<laughs> ผมขายไปเรื่อยแล้วกันใน demo ช่างปืนอันนี้อัปเกรดปืนได้ว่ะโอเค แต่ยังไม่อัปเกรดแล้ว กันนี่มัน demo เนาะ
This is all an investment, Ethan.
เราเน้นขายปืนดีกว่าเน้นซื้อปืน กระเป๋าพิเศษอย่าเพิ่งแล้วกันเจนเย็น demo ยังไม่อยากใช้เท่าไหร่ นี่เอาลูกซองมาดีกว่า 5,000 เล จัดมา
Aha!
5,000 เลนะครับพลัง 560 ความเร็วในการ reload 2.8 วินาทีหมายก็อย่างนานเลย อันนี้ไกเบานะครับ ปรับแต่งปืนทดสอบเพิ่มอัตราการยิงอย่างมาก Rate of Fire เนาะ อันนี้เลไมนะครับ เป็น กระสุนปืนพกนั้นที่เราถืออยู่ โอเค เพิ่มความจุกระสุน อ่ะ จัดไปนะครับ
Looking forward to testing it out.
ปรับแต่งเลยไหมจัดไป เลไม มา สลับอาวุธนะ ครับ
Please come again.
ไว้เจอกันใหม่นะ <laughs> อารมณ์เหมือนลุงคนนั้นเลย Welcome <laughs> ตรวจสอบว่าผมอ่ะ เขาวงกตของนอชทีนะครับ ช่างฝีมือจากยุคปลายศตวรรษที่ 19 นอชทีมถูกตราหน้าว่าเขาเป็นคนนอกรีตที่เมืองบ้านเกิด เขาต้องระหกระเหินเร่ร่อนนะครับ จนมาถึงหมู่บ้านที่ห่างไกลแห่งหนึ่ง จากนั้นเขาจึงสร้างเขาวงกตขึ้น 4 แห่งได้แก่ปราสาท บ้านเนินเขา กังหันน้ำและหอเหล็ก ทันทีที่สร้างเสร็จเขาก็ยกปืนจ่อขมับและฆ่าตัวตาย <gasps> My God เขาวงกตแต่ละแห่งล้วนจะแตกต่างกันและต้องใช้บอลโลหะที่ประดิษฐ์ขึ้นเป็นพิเศษในการทำงาน ภายในแต่ละเขาวงกตมีซากตกผลึกของมนุษย์ ซึ่งว่ากันว่าเป็นภรรยาที่รักของทั้ง 4 คนของนอชทิน และเขาวงกตก็คือสุสานของพวกเธอ อ๋อ ไอ้นี่ไง ที่อยู่ข้างนอก 4 อันเป็นเขาวงกตเป็นสุสานเนาะ อันนี้อะไรอ่ะ ดูเหมือนจะมีรูสลับใส่ของทรงกลม ดวงตาไงหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ นี่ไงดวงตาเรา เช็คดีๆเลยละเอียดหน่อย มา ดวงตาสีแดงกล่ำอ่ะลองดูใช้ได้ไหมที่นี่ ใช้ไม่ได้อ้าวว่าไง ของกลมๆ เอาไว้เปิดตรงนี้ได้ เอ้ยกะโหลกเหรอ ต้องไปหาของมัน ต้องไปหาของมา กี่นาทีเอ่ย22 นาที โอเค รีบไปดีกว่า <laughs> เราจะช้าอยู่ใจไม่ได้ เรามีเวลาสำรวจแค่30 นาทีเท่านั้นเอง เวลาโคตรน้อย นั้นจะแจก โอเคมา ห้องนี้อะไรเอ่ย อันนี้เราพังได้ใช่ไหมอันนี้ พังทิ้ง เอา อันนี้ก็พังได้ด้วยนะครับ สมุนไพรใบสีเขียว ประดิษฐ์ยาพยาบาลได้เลยตอนนี้ โอเคมา เรามี chem fluid แล้วนี่ใช่ไหม chem fluid แล้ว งั้นก็ craft เป็นน้ำปลาเชงได้เลย สวยงาม น้ำปลาเชงสุขสันต์ตะการตา สะใจซะไม่มี อันนี้เปิดได้ โอเค ของว่างครับผม เรียกว่าอิ่มอร่อยทีเดียวนะครับสำหรับของว่างพวกนี้ อันนี้พังได้จ้า ดินปืนมานี่เลย เอาไว้คราฟปืน อันนี้เลยเอ่ย สามบุตรีนะครับ เบลล่า แคสซันดา แล้วก็เดเนล่า โอเค เป็นลูกสาวของ Lady Dimitrescu มั้งอันนี้ใช่ไหม เดาไว้กัน ตัง500เลยนะครับ ลิฟต์กดไม่ได้ ต้องไปปั่นไฟว่ะอันนี้ เครื่องปั่นไฟไม่ทำงาน เชี่ยมา อันนี้น่าจะพังได้ กระสุนลูกซองครับดีมาก ตรงนี้ ทางออกนี่หว่าไม่ใช่ งั้นกลับไปก่อนตรงนี้ไม่ใช่ไม่มีอะไร อันนี้อะไรเอ่ย ล็อกจากอีกด้าน เวรกรรมกลับไปก่อน โอเค ขึ้นไปในกลางปราสาทได้เลยตอนนี้ โอ้ my god สวยงามมากที่นี่ครับผมแหม อันนี้ไม่เล่นเมเดนนะเนี่ย โอ้เห็นกับตานี่อย่างสวย ส่วนปืนพกนะครับโอเค ไม่เล่นไม่ใช่อะไรไม่มีเพย์5ไง <laughs> เมเดน เมเดนนี่แปลว่าหญิงพรหมจรรย์เนาะอันนี้ เป็นศัพท์ที่ที่นี่เขาเรียกกัน หญิงพรหมจรรย์ก็จะเป็นแบบผู้หญิงที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร ยังเด็กๆอยู่ยังที่ว่ายังซิงซิงอยู่ง่ายๆ เด็กที่มันยังซิงซิงอยู่เป็นเด็กผู้หญิงเนาะ ยังซิงซิงอยู่ อันนี้พังได้นี่หว่า พังยับเลยละกัน รวยนักใช่ไหมพังทิ้งรวยนักใช่ไหม <laughs> โคตรอันธพาล อันธพาลจะแจด ไอ้ข้างล่างเป็นยังไม่ได้ไปนี่หว่าลืมไป ไม่ไหวแล้วเอาโอเคตรวจสอบ What the ชาเลือด Oh my god Oh my god Oh my god โอเค กี่นาทีละ19นาที เช็คซ้ายก่อน200เลนะครับ อันนี้ไปไม่ได้มันล็อกอยู่โอเคไม่เป็นไร ตรงนี้มีโอเคมีของดินปืนครับ มีดินปืน2อันนี่ใช่ไหม ขาดเศษเหล็กขึ้นสนิม เดี๋ยวต้องไปหาว่ะ ถ้ามีเศษเหล็กเราจะครับเป็นกระสุนปืนพกได้ อันนี้เราเปิดได้ไหมห้องไวน์นะครับโอเค เป็นห้องไวน์สำหรับแดคูล่า chem fluid นะครับสารเคมีเหลว อันนี้ เป็นไวน์เนาะโอเค ไวน์สำหรับแดคูล่านี่ก็คือเลือดนั่นเองนะครับเนาะเอาเลือดมากลั่นเป็นไวน์ โคตรสุดเลย ใช้ที่นี่ไม่ได้โอเคไม่เป็นไร ในเมเดนนี่คือมีอะไรทำเยอะแยะเนาะในนี้ไม่มีไม่เป็นไร โอเคเอกสารนะผมเทคนิคการทำไวน์ของปราสาทดิมิเตสกู สืบย้อนกลับไปได้ถึงศตวรรษที่ 15 ก่อนผู้อยู่อาศัยในปราสาทณปัจจุบัน อานิกาดิมิเตสกูใช้เทคนิคในตำนานอันแปลกประหลาดในการเพิ่มรสชาติอันเข้มข้นของไวน์ และทำให้ไวน์นั้นมีเนื้อข้น ไวน์ที่ดีที่สุดของเธอคือแซงกวิสเวอร์จินิสที่แปลว่าเลือดสาวพรหมจรรย์ โดยไวน์นี้ถูกบรรจุในขวดตกแต่งพิเศษที่มีลวดลายดอกไม้สีเงินที่สลับซับซ้อน Sanguine Virginis นะฮะ Sanguine อันนี้น่าจะแปลว่าเลือดเนาะแล้วก็ Virginis น่าจะแปลว่าหญิงพรหมจรรย์นะครับเนาะรากศัพท์น่าจะเป็นคำว่า virgin เดาจากรากศัพท์ดูแล้วกัน ถ้าจะแปลศัพท์พวกนี้ก็ต้องฝึกเดาจากรากศัพท์เนาะอันนี้ ส่วนปืนพก โอเคอันนี้อ๋อนี่ไงมีตาอยู่ใช้ได้ใช้ได้ ใช้เลยกับดวงตาตัวนี้ ใส่เข้าไป เปิดประตู ว้าว what ชิบหายละ อีแมลง เฮ้ย โอ้โหแมลงมันชอนชัยในร่างกายเราไม่นะ
<laughs> I haven't cut open a man in a while.
ฉันไม่ได้ผ่าร่างมนุษย์มานาน แล้ว
Let me string you up, slice your jugular,
ฉันจะมัดคุณไว้ปาดคอคุณ
and just watch.
แล้วก็ดูนะ
Take it alive, dead, which would you prefer?
ถูกกินทั้งเป็นตอนตายแล้ว ชอบแบบไหนมากกว่าแล้วจ้ะเธอชิบหายละ
I can't hold back any longer.
อดใจไม่ไหวแล้วอ้าอย่ามานะ เอ้ยโอ้โหมันจะฟันกูแล้วมันจะปาดกูแล้ว เฮ้ย ไม่เอาไม่จับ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 โอเค ยิง เย้ย นั่นไงโดนจับจนได้ กัดเข้าโอ้โหเต็มเต็มเลยอีแดคูล่าไป
Yes.
ใช่ ใช่ มันล็อกดีว่าชิบหายแล้วตรงนี้ โอ้โหไม่มี key item เลยเปิดไม่ได้ล็อกอยู่ อันนี้เปิดไม่ได้โอเคประตูนี้เหรอวะเดี๋ยว เดี๋ยว แดงละ กูตายกูตายกูตาย
How's it feel?
รู้สึกเป็นไงบ้างน้ำประเชงน้ำประเชงเร็วเร็วเร็วโอเค เย้ยมาแล้วจ้าหนีก่อน หนีมาก่อน เฮ้ย โอ้ตันอีกแล้ว กูต้องยิงมึงละกูไม่ไหวมึงละไม่ไหวจะเคลียร์บล็อกไว้บล็อกไม่ได้โดนกัดฟรีไปอีกหนึ่งแผล
Mother said stale, but I think you're delicious.
คุณแม่บอกว่าชืดแต่ฉันว่าคุณอร่อยนะ ไม่อย่ากินผมเลยชิบหายแล้วเปิดประตูก่อนโอเค ตู้นี้หลบไม่ได้
<laughs> Not bad.
ไม่เลวเลยเอ้ยนี่ไงทางหนีโอ เค
You will look wonderful mounted in our hall.
คุณจะดูดีมากเลยถ้าไปแขวนคอในห้องโถงของเราจะเย็นๆจะเจ๊ไม่เอาไม่เล่นอย่างนี้ลงมา โอเคหนีไปได้ครับผม มันตันลงมาไม่ทัน น่าจะตั้งใจไม่ตันลงมามากกว่าอันนี้ โอเคมาตรวจสอบเอกสาร วันที่9มิถุนายน 1958 วันนี้เป็นวันแรกที่ฉันมาทำงานที่ปราสาท ฉันตกใจที่สุดเมื่อเห็นว่าพนักงานทุกคนล้วนเป็นผู้หญิง พวกเขาบอกฉันว่าอย่าได้ทำให้นายหญิงหรือบรรดาลูกสาวเธอโกรธเด็ดขาด มันจะออกแปลกๆอยู่นะ วันที่ 23 มิถุนายน 1958 นับตั้งแต่ฉันเริ่มทำงานที่ปราสาทก็ผ่านไปแล้ว2 สัปดาห์ และฉันก็ยังกลัวนิดๆ สาวใช้อีกคนที่ชื่อว่า อาเดล่านะครับทำผิด และคุณแดเนล่าเนี่ยก็ใช้มีดฟันหน้าเธอ โอ้ my god และตอนกลางคืนฉันได้ยินเสียงร้องครวญครางอย่างกับผีตะเวนไปทั่วห้องโถง ฉันเลยอยากกลับบ้านจริงๆ วันที่ 8 กรกฎาคม 1958 ฉันจะทำยังไงดี ตอนทานอาหารเย็น นายหญิงน้อยบอกว่ามันร้อนอบอ้าวจนเกินไป ฉันก็เลยเปิดหน้าต่างแง้มไปนิดหน่อย ปิดมันเลยนะ ปิดเดี๋ยวนี้ ทุกคนกรีดร้องใส่ฉัน พร้อมกันอย่างนั้น ฮันกลัวจะถูกพาลง ไปที่ห้องใต้ดินแล้วไม่มีใครได้เจออีก ฉันไม่รู้ฉันจะทำยังไง ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี คือที่นี่เขาจะจับผู้หญิงเนาะมาทำเป็นเรียกว่าอะไร คนรับใช้ที่นี่นะฮะ เป็นผู้หญิงที่ถูกฆ่ามาแล้วนะครับ และต้องเป็นหญิงพรหมจรรย์ด้วยประเด็น ให้ตายสิโรบิน ให้ดิ้นเธอโรเบิร์ต อ๋อ นี่ไง Lady Dimitrescu โอ้แม่สาวน้อยเข้าไปข้างในแล้วจ้า ตัวโคตรสูงอะ่ะ ต้องก้มเข้าไป เออ นี่ไง สุดปืนพกนะฮะ โอเค ตามเข้าไป ล็อกครับผม โอเค ยังไม่ให้เข้าไปเล่นใช่ไหมตอนนี้ ใจเย็นใจเย็น <laughs> น่าจะ Game เต็มได้เจอ หรือไม่ก็ใน demo นี้แหละนะฮะ ลุ้นกัน นี่เล่นครั้งแรกเลย งงๆ โอเค สมุนไพร อ้าว ทำให้รู้ว่าตอนนี้เราเหลือเวลาแค่ 12 นาทีเท่านั้นนะครับ มาอย่างไว 12 นาทีกับการหาทางออกจากที่นี่ อันนี้อะไรเอ่ย คบไฟ ขยับได้ ยิงได้ไหมวะอันนี้ ยิงได้ เหมือนจะคิดอะไรออก ยิงไปฝั่งนี้อ๋อโอเค เข้าใจละ I understand now ยิงเข้าไป เรียบร้อย และประตูจงเปิด ห้องแห่งความลับจงเปิด โอ้โห อย่างมืด ไฟฉาย โอเค มาพอดี อันนี้เป็นคุกแล้วฮะ ข้างในมี ก็ต้องมีขี้แล้วปะ โถขี้ก็ต้องมีขี้อยู่แล้ว มันไม่ได้ล้างอยู่แล้วที่นี่ โอ้โห what the hell นี่มันเครื่องทรมานดีๆนี่เองนะฮะ เอาคนมาแขวนคอ Oh my god อันนี้ห้องอุปกรณ์ วัด ประตูขวา ความสยองขวัญจะเริ่มขึ้นในไม่ช้าแล้วตอนนี้อันนี้ของจริงแล้ว แต่เวลาเราเหลือน้อยนิดมากๆเลย11 นาทีครึ่ง ต้องลุ้นกันแล้วครับว่าจะทันไหมวันนี้ ผมรู้สึกว่ายังไปไม่ถึงไหนเลยประเด็น โอ้โหห้องทรมานทรกรรมนะฮะ เป็นห้องเชือดแบบเชือดจริงๆครับผมเนาะไม่ใช่เชือดแบบทางนั้น <laughs> เชือดจริงๆ โอเคตรวจสอบผู้สมัครนะครับอิรีนามิฮาเอล่าโอลิสอิงกฤษปฏิเสธแดนโดราเกรตาเนดีนคามิเลียเบียนกาเมลินาแอสทริดลุดมิลาโรซาลินดาลีนาสเตฟานาและแกเบล่านะฮะ โอเค อันนี้ห้อง มันเหมือนเป็นห้องเก็บอุปกรณ์ทำการทดลองอะไรสักอย่าง น่าจะจับตัวอย่างมาทำทดลองอะไรที่นี่แน่ๆนะฮะ ห้องนี้ล่ะ โอเค ห้องนี้ เฮ้ยเอกสารอีกแล้วมาดูกันต่อ อิลีน่ากินเก่งมิฮาเอล่าอินเก่งโลอิสกินเก่ง อินกริดแปรปรวนบางครั้งก็ตื่นตัวมากเกินไป โอ้ my god ทดลองอะไรสักอย่างหนึ่งจริงๆด้วยว่ะเย้ย เชี่ยศพ โอ้โหมันเอาศพมาห้อยตรงนี้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ อันนี้ วายมาแล้วจ้า ปีศาจมาแล้วยิงก่อนเลยอันดับแรก ไม่พูดทำเพลงยิงก่อนเลย ยิง จัดไป อย่าให้เสียเฮ้ยยกดาบมาอีกไอ้นี่ มันเอาผู้หญิงมาที่นี่เดี๋ยว เอาเป็นผู้ติดเชื้อเลยเว้ยอันนี้ เสียงอย่างกับซอมบี้จะบ้าตายเดี๋ยว หนีมาก่อน มี3ตัว อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้ไม่เอาไม่รู้จักกันเจ๊ยิงเข้าไป ยิงยิงตายสิวะตายหนึ่งสมุนไพร สมุนไพร หนีก่อน โดนเสื้อไปแล้วหนึ่งที เฮ้ยขวานโอ้โหบล็อกไว้ก่อน ยิง ยิงตายสิวะตาย เฮ้ยบล็อกไว้ก่อนไม่โดนโอเค Reloading cover me I'm reloading เอ้ยโอ้โหดับ จะโดนหน้ากูแล้วไอ้นี่เอาตายของเรียบร้อย โอ้โหกระสุนกูเหลือน้อยมากตอนนี้ ชิบหายละ ห้องนี้มีโอเคกล่อง กระสุนปืนลูกซองโอเค ต้องใช้ลูกซองแล้วมั้งรอบนี้ โหลดให้เต็ม5นัดนะครับโอเค ห้องนี้ เร็วหาของหาของเอ้ยอะไรอะเศษโลหะคราฟกระสุนได้ไหมตอนนี้ อันนี้เอ้ยครับ First Aid Kit ไปก่อน ส่วนปืนพกอีกเกียร์ที่เอ้ย8นาที8นาทีแล้ว8นาทีแล้วต้องรีบแล้ว ต้องรีบแล้วครับเชฟ คุณเหลือเวลาอีกแค่8นาทีเท่านั้น ไม่นะ โอเคยังเพียบอยู่เลยไปบอมจ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ my god ลูกซองเลยเว้ยอย่างนี้เสื้อเข้าไปเรียบร้อยนัดเดียว ยังไม่ตายเหรออึดไปไหนอีเจ๊ฮะ กะโหลกคริสตัลเอามา เฮ้ย อ๋อโอเค เพิ่งจะผุพังสลายหายไปไอพริบตาวัตตะ มีดฟันเข้าไปก่อนโอเค chem fluid มาละจ้าโอเค ลูกซอง ยัดหน้าแม่งเลยนะคันหนึ่งคน คนที่สองโอ้โหโดน damage เอาอีกที โดนอีกทีโดนอีกทีโดนอีกทีได้หรือเปล่ามันเยอะจังวะเดี๋ยวนะ ไปบอม คว้างเข้าไป ซึมโอเคตายตรงนี้โอเคตายเลยตายเลย ตายหมดเลย yes โด สร้อยคออินกริดนะครับ อินกริดฮานิเกนหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่คนละคนกัน อันนั้นมัน Resident Evil 4โอเคฟันเข้าไปนะฮะ ส่วนปืนพก What the ยังอยู่อีกเลยครับ คุณครับยังอยู่เลยครับ เอาดาบมาแล้วฟันกูแล้วไม่โดน ยิง ตายสิวะยิง ผลักออกไปไม่ได้เหรออันนี้ reload ก่อน โอเคตาย ดินปืนว่ะอันนี้ดินปืนคืออะไรดินปืน โอเค reloading อีกเกียร์ที่เอ่ย6 นาที จะจบไหมวะเนี่ยวันนี้ ตรวจสอบโอ้เปิดไม่ได้วันนี้ไม่มีกุญแจ ไม่มีกุญแจ โอเค
I can't believe Cassandra caused all this mess.
ไม่อยาก เชื่อเลยว่าคาเซนด้าเนี่ยจะก่อเรื่องวุ่นเท่านี้อีกแล้วเดี๋ยวนะ อีนี่อีกแล้วเหรอ ไม่นะหาทางหนีก่อน
A healthy man's blood.
เย้ยชิบหายแล้วเลือดของชายที่ แข็งแรง
I can't wait.
ฉันน่ะรอไม่ไหวแล้วที่จะชิมมัน ใจเย็นๆสิเจ๊ให้กูไปก่อน เอาลูกซองยัดหน้าแม่งเลยโอเคไปแล้วจ้าโอเค นะว่าเชงทำงานด้านก่อน
How rude.
หยาบคายจริงๆฉันไม่ได้หยาบคายจะเธอ ฉันต้องการเลือด
Wet,
อุ่นๆสีแดงฉานมึงอย่าขึ้นมาถอยไป
bright red blood.
ไปแล้วเว้ย โอเคบันไดครับบันไดหนีเร็วหนี ห้องนี้ สุนลูกซองเฮ้ย ยิง ยิงสกัดไว้ก่อนยิงสกัดไว้ก่อนสารเคมีเหลว
I hate stupid men.
ฉันเกลียดคนโง่โอเคกูหนีก่อนละ เร็ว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 
You're tonight's main.
แกคือจานหลักของวัน นี้
Where are you going, little one?
จะไปไหนเหรอเจ้ามนุษย์ตัวน้อย
<sighs>
เดี๋ยวนะมึงมาทันได้ไงวะเนี่ย เอือเรียบร้อยโดนรับประทานเต็มๆ <laughs> จบแล้วมั้งเรียบร้อยครับ19 นาทีโอ้โหอย่างไว โอ้ demo นี่สั้นมากเลยว่ะนะฮะ โอเคครับผมก็ขอบคุณมากของที่ติดตามกันเนาะ สำหรับ demo Resident Evil Village นะครับเดี๋ยวมาเจอตัว Game เต็มเนาะในวันที่ 7 นะครับผมพฤษภาคมเนาะเราจะมาเจอกันกับ part ที่ 1 นะครับตั้งแต่ part ที่ 1 ไปผมจะเล่นเป็นภาษาอังกฤษนะอันนี้ผมจะแปลให้ทุกท่านฟังเลยแล้วกันเนาะติดตามกันให้ดีๆนะครับเล่นใน PS4 เหมือนเดิมเนาะ เรียกว่าจะเป็นการแบบท้าทายตัวเองนะครับผมเนาะในการเล่น PS4 ผมบังคับจอยยากมากนะฮะ โอเค trailer อีกแล้วนะผมวันนี้ข้ามไปแล้วกัน โอเคครับผมสำหรับใครที่อยากจะเล่นตอนนี้นะครับผมเนาะคุณต้องรอวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับคุณจะเล่นตัว demo ทั้งหมู่บ้านทั้งปราสาท2ที่พร้อมกันเลยเนาะแล้วเขาจะให้เวลาคุณเล่นถึง 60 นาทีด้วยกันนะครับ ส่วน Game เต็มก็จะมาวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับเราก็จะมาเล่นกันนะครับผมโอเคผมก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน YouTube นะครับกดไลค์ Facebook Fanpage ด้วยนะครับ ACETVX Official แล้วเจอกันใหม่ตัว Game เต็มนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย